สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง แจงภรรยาแจ๊สชวนชื่นโพสต์แล้วหลังสามีถูกสาวจับลั่นที่ตรงนั้นฉันจับได้คนเดียว จากกรณีที่นักแสดงตลกดังแจ๊สชวนชื่นไปเล่นคอนเสิร์ตในร้านแห่งหนึ่ง และมีลูกค้าสาวรายหนึ่งเข้ามาหาที่หน้าเวทีและพูดว่าขอจับเป้าของแจ๊ส ซึ่งแจ๊สก็มีการตักเตือนลูกค้าสาวคนนี้ว่าจะอายลูกไหมถ้าลูกไม่เห็นคลิป แต่งานนี้ลูกค้าสาวกลับยังยืนยันว่าจะขอจับเหมือนเดิม และเอื้อมมือไปลูบที่เป้ากางเกงของแจ๊สทำเอาแขกในร้านส่งเสียงดังโห่ดังลั่น ล่าสุด แจงจิตภรรยาแจ๊สได้โพสต์ข้อความว่าสวัสดีเช้าวันอาทิตย์ ขอบคุณความเป็นห่วงเป็นใยจากทุกคน นักข่าวทุกท่าน เมื่อ2 วันที่แล้วยังไม่พร้อมพูดอะไร เพราะยังร้อนอยู่ ตอนนี้เย็นขึ้นแล้ว ขออนุญาตตอบทีเดียว 1. เราทำงานกลางคืนเราเจอมาแล้วหลากหลายรูปแบบ แต่รูปแบบนี้ไม่คิดว่าจะเจอ บอกเลยว่าโมโหแรงมาก ไม่ได้โมโหแค่น้องนะ โมโหพี่แจ๊สและเด็กๆในทีมด้วย เนื่องจากเมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ เราต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตา ส่วนในกรณีน้องได้โทรมาหา แจงตั้งแต่วันที่ได้วิดีโอคลิปได้เริ่มกระจาย น้องโทรมาขอโทษ แจงก็ถามถึงรายละเอียดต่างๆ เช่นทำงานอะไร น้องบอกขายของ และวันนั้นเมามากไม่รู้เรื่อง เอางี้นะ อย่าไปกินเหล้าอีก ถ้ามันทำให้เราขาดสติจนเดือดร้อนคนอื่น ถามว่าทำไมไม่เอาเรื่องน้องครั้งนี้ให้อภัยนะ เพราะน้องเป็นผู้หญิง อย่าให้มีหนทางหากิน แค่นี้น้องก็อายมากแล้ว พี่เชื่ออย่างนั้นนะคะ 2. ทำไมพี่แจ๊สไม่ปฏิเสธ พี่เพิ่งได้คุยกันเมื่อคืน ให้คำตอบว่าเขาโมโหมาก เขาพูดผ่านไมค์หลายรอบมากๆ น้องก็ไม่หยุดที่เขายืนคืนเขาประชด แต่ไม่คิดว่าน้องจะกล้าทำ เขาบอกว่าเขาลำบากใจ เขาเป็นวง entertain อยากให้ทุกคนสนุก ด่าก็หาว่าเขาหยาบคาย ไม่คุยก็หาว่าเขาหยิ่ง เขาไม่รู้ว่าต้องทำยังไงแล้ว ก็มีการสั่งสอนกันไปประมาณหนึ่ง ขออนุญาตไม่ลง detail เพราะคำสอนของแจงค่อนข้างรุนแรง เขาขอโทษ และทีมงานบางส่วนที่เข้ามาที่บ้านก็บอกว่าจะรับผิดชอบให้ดีกว่านี้ เรื่องนี้แจงให้ผิดทั้งคู่นะ ไม่เข้าข้างสามีตัวเองเลย ตั้งแต่เกิดเรื่อง ขอให้มันเป็นบทเรียนนะ ผัวใครใครก็รัก ผัวใครให้ก็หวง ฝากให้คิด ที่ตรงนั้นฉันจับได้คนเดียวพอ ขอขอบคุณข่าวจากมุมข่าวครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ต่อไปครับ ขอบคุณครับ